พี่ฟ้า น้องอยากเดินถ่ายคลิปอ่ะพี่ช่วยน้องหน่อยได้ไหมอ่ะ ใครถ่ายให้น้องก็สั่นไปหมดเลยอ่ะน้องอยากได้แบบตากล้องที่เดินถ่ายดีๆอ่ะ
There's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost.
อยากเดินถ่ายคลิป ทำได้ไม่ยากแค่มีเทคนิคลับเฉพาะตัวถ้างั้นมาเดี๋ยวพี่ช่วยให้ เทคนิคที่หนึ่ง ถ่ายแบบเดินจังหวะก้าวไปพร้อมๆกันกับคนที่เราจะถ่าย
ซ้าย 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 ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย
เทคนิคที่สอง ถ่ายแบบดักรอล่วงหน้า เพียงแค่เราตั้งกล้องแล้วก็ขยับไปดักรอล่วงหน้าในจังหวะที่เขากำลังจะเดินแบบนี้ก็จะได้เหมือนกัน
ค่อยๆเดินนะครับ ช้าๆครับ เร็วไปครับเร็วไป
หันหลังแล้วก็ลอง
เร็วไปอ่ะ
เดินไปใหม่ลองเดินไปใหม่ช้าๆ
หันได้หัน เดินไปเดิน
เทคนิคที่3ลองทำเป็นแบบ slow motion ดู อันนี้จะช่วยลดการสั่นไหวได้มากเลย
When there's no more hope is left.
ทบทวนอีกครั้งนะครับ การถ่ายคนเดินให้นิ่งนั้น เราอาจจะต้องเดินให้ตรงจังหวะกัน ไม่เดินย้ำสวนไปสวนกันมา เพราะจะทำให้ภาพนั้นสวนทาง 2. แอบดักถ่ายล่วงหน้าในจังหวะดักรอเขาเดิน หรือ 3. สโลโมชั่น หากชอบการสอนแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ